ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องครู Ratwadee พามาเที่ยวสถานที่หนึ่งริมแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โอ้
เราไม่ได้บอกว่าสถานที่ไหนให้ทุกท่านเป็นงงๆไปก่อนแล้วกัน
ต้องงงใช่ไหม
<laughs> ต้องงงต้องงง
คนถึงจะสนใจต้องงง
ใช่ต้องงงถึงจะสนใจ
ดูทางเข้าเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่เอ่ยขึ้นมาเอ่ยชื่อขึ้นมาใครๆก็รู้
ก็รู้ในประเทศไทยไม่มีใครรู้ไม่รู้จัก
เขา ใช่เขา จะไม่ใช้สารเคมีในการดำเนินชีวิตเลย
ใช่เราไม่เปิดเอาแค่นี้นะให้คนดูในคลิปไปให้เดาเองแล้วกัน คลิปนี้ขอทำเป็นปริศนานะครับทุกท่านนี่คือทางเข้าเขานะ
สถานที่
สถานที่เขา
เราก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไม่ได้บอกว่าตั้งตรงไหนเนาะลองทำเป็นคลิปแบบนี้ดูจะมีคนดูไหมคลิปอื่นๆบอกเปิดเผยชัดเจนไม่ดูกันเลยยอดวิวไม่ขึ้นท้อแล้วนะ
ๆจังหวัดอุบลราชธานี เป็น
วันนี้ถือว่ามาชมวิวป่าๆหน่อยเนาะครูรัตน์เนาะ
ใช่
ครับก็จะให้ดูพื้นที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เป็น
เป็นพื้นที่สีเขียวนะทุกท่านแต่ว่า หน้าแล้งแต่เป็นพื้นที่สีเขียวได้ก็นับ ว่าเป็น Amazing อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะ
อุดมสมบูรณ์ไหม
อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
เราเลี้ยวเข้านี่ใช่ไหม
ตรงไปตรงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่เดียวนะ
อืม
ตรงไปเลยตามถนนนี่แหละ
อืม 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 น้ำเขาท่วมนานตอนท่วม
ท่วมทุกปี ดูขีดน้ำตรงเสาไฟฟ้านะครับ น้ำท่วมสูงขนาดไหนฮะ สังเกตดูครับ ท่วมจากถนนขึ้นไปเป็นเมตร2
เขาเขตชุมชนเขาแล้วใช่ไหมนี่
เมตรเลยนะชุมชนเขาแล้วนี่ไง นี่เป็นชุมชนเขาแล้ว
เขาก็จะอยู่อย่างนี้บ้านนี่บ้าน
ใช่ เป็นชุมชนเขาแล้วนะ
บ้านราช สถานที่ผลิต ขยะทิ้งขยะกระดาษเศษกระดาษ
ครับก็ให้ชมบรรยากาศที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน หลายท่านอาจจะชอบแบบนี้
เท่านี้ไหม
ก็น่าจะเข้านี่แหละอ่ะ เข้าไปก่อน
โอ้โรงงานเขาสร้างใหญ่โตใหญ่เลย เป็นพื้นที่เขาซื้อหมดเลย เรียกว่าเข้ามาแล้วมีแต่อาหารการกินเลยนะ
มันจะเป็นพ
ใช่เป็นพืช
วกผักพวกออร์แกนิกพวกอยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะ
เออ เออ
เห็นไหมทางเข้าเขาก็มี นี่มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม พืชผัก ธัญญาหาร อุดมสมบูรณ์ ข้างบนเป็นที่พักเขาด้วยข้างบนเป็นที่พักมี เขาตากผ้า
คลิปนี้ก็ให้ดู
เพราะว่าเขามา
ความ พื้นที่แล้วกันพื้นที่นะครับ ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อหักลงตรงนี้บ่
ถอยแล้วก็เลี้ยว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 ไปนู่น
แล้วลงได้ไหมเนี่ย
มันเบี่ยงลงนู่นนะมันไม่ได้ต้องตั้งลำใหม่
จะ Amazing ตรงนี้ล่ะ
ทีนี้ถอยเลยเห็นไหมเบี่ยง
มะละกอก็ปลูกใส่หินแท้ๆก็ยังเนี่ยดูสิ
เบี่ยงเลย
ดกเต็มหมดเลย
เดี๋ยวถ่ายตรงนั้นเลยเพิ่งไปซูม
เห็นไหม เพราะว่าอุดมสมบูรณ์มากเลย
เนี่ยมะละกอเนาะ
หินแท้ๆเลยนะ
โอเคอ่ะ
โขดหิน
ดูดีๆนะ ไดเวอร์ดูดีๆนะครับ โอ้นี่เป็นสวนผักนะ สวนผักสวนมะละกอ
ตรงไหนก็อุดมสมบูรณ์หมดเลย
เนี่ย
มันจะลงไหนของข่อย มึง
อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเผื่อทุกท่านชอบ ภาพแบบนี้
ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ใครจะอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ได้มากที่สุด
ครับเราก็จะไปต่อเรื่อยๆก่อนเนาะ ยังไม่เห็นทางเข้าเขานะ
ลานจอดรถตลอด บริการน้ำดื่มฟรี
ตรงไป
ซื้อกลุ่มอุปกรณ์การเกษตร นี่ผักออร์แกนิก
โอ้นี่ผักเนาะสวนผักเนาะ เดี๋ยวจอดหน่อยเดี๋ยวซูมถ่าย อันนี้เป็นสวนผักนะ เดี๋ยวแป๊บนึงซูมถ่ายก่อน นี่เป็นสวนผักครับผักปลูกใน บนยกพื้นขึ้นมาเป็นกระหล่ำนะครับ เนี่ยเป็นกระหล่ำเป็นสวนผัก ครับอันนี้เป็นสวน ดอกทานตะวันยังไม่ออกดอกเนาะ
อืมพูดไปดู
ยังไม่ออกดอก
ขึ้นไปดูแล้วน้ำตกก็ตรงนั้นเนาะเราเลี้ยวซ้ายเข้า เนาะ
ใช่เราต้องไปเข้าฝั่งนู้น
อืม
นี่เป็นสวนทานตะวันนะครับ ยังไม่ออกดอก ครับตรงนี้จะเป็นสวนข้าวโพดนะครับทุกท่าน สวนข้าวโพดนะครับ อันนี้เราเข้ามาด้านในแล้วเนาะ
สมุนไพรพืชสมุนไพรร้านปิดชั่วคราว
ด้านในแล้วนะ
ตัดผมชาย
อันนี้ก็จะเป็นสวนต่างๆเลยครับ พืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้ ถึงแล้วครับตรงนี้
อันนี้เป็นประโยชน์แหละนี่แหละ
เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึก จะดี
Amazing Amazing
<laughs> Amazing เหมือนกันนะครับทุกท่านจะดี
อยู่กับธรรมชาติจริงๆชีวิตความเป็นอยู่ของ
อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
คนชุมชนนี้
เนาะ
เขาจะอยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติ
ไม่มีสารเคมี ใดๆทั้งนั้น
เอาเราเข้าไปดูนู่น
นั่นเดี๋ยวนอนมีเด็กเข้าไป
ใช่ใช่ น่าจะตรงแถวๆนั้นละมั้งนะ
หุ่นน้ำตกจริงๆ
เดี๋ยวทุกคนจะพาทุกท่านไป ชมน้ำตกนะครับน้ำตกที่สร้างสรรค์ขึ้นมั้งครับเนาะ น่าจะเป็นแบบนั้น
น้ำตกที่สร้างขึ้นมาเอง อืม
แต่ครูรัฐเราขับรถเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยกลับออกมาว่ามีอะไรมั่งเนาะ ไหนๆก็มาแล้วดูให้ทั่วๆ บรรยากาศก็น่ามาอยู่เนาะร่มรื่นดีนะ
เออนี่
ร่มรื่นดีดู
ดูสิเอา เลี้ยงป่า
นี่เขาเลี้ยงปลามั้งตรงนี้ เดี๋ยวขากลับค่อยถ่ายมั้ง ขับไปดูก่อน
เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะดูว่าถนนเขาจะไปสุดตรงไหนเนาะมาลุ้นกันไปด้วยกันนะ ถนนนี้เขาจะไปสุดตรงไหนนะครับ โอ้นี่ไงเรือเห็นไหมเรือนะเนี่ยเรือโนอาห์
คนชั่วช้าสามารสร้าง
เรือโนอาห์
อาวุธคนฉลาดสร้างอาหาร
โอ้โหนี่สวนผัก สวนดอกไม้สวนผักเนาะ ช้าๆช้าๆดอกไม้มันจะได้ชัดๆหน่อย ไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหน
ลุงตู่เลิฟๆคนดี
ลุงตู่คนดี <laughs> เราคงรู้จักกันนะครับ
ไม่รู้ตู่ไหนนะเขาเขียนไว้ไง
ไม่รู้ตู่ไหนเหมือนกันนะเราอ่านตามป้าย เนาะ น่ามาเที่ยวอยู่นะครับนี่
ลงหล่อศีลธรรม
น่ามาเที่ยวอยู่
ให้ลงหล่อศีลธรรม
โอ้มีเทียนด้วยมีเทียนด้วยอ่ะขับไปนู่นเลย
หมดแล้ว
ตรงไป ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนู่นตรงไปนู่น อันนี้เป็นบ้านพักนะครับทุกท่าน บ้านพัก
บ้านอยู่บนเรือ
เรือนะครับเรือนะครับนั่นนะ
บ้านอยู่บนเรือเนี่ย
บ้านอยู่บนเรือนะครับนั่น บ้านอยู่บนเรือเลย เนาะ
บ้านอยู่บนเรือ
ใช่
แต่ละหลังแต่ละหลัง
ใช่ใช่เอาจะขับช้าๆนะจะได้ภาพมันจะชัดหน่อย เป็นบ้านอยู่บนเรือทุกท่าน นี่ไงซูมให้ดูนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเลยไปข้างหน้า ตราบใดที่มีถนนเราก็ไป จะได้รู้ว่าคืออะไร
มันก็เลี้ยงปลา
นี่คือแม่น้ำมูลนะครับทุกท่าน ฝั่งนู้นก็คือเขื่อนกันตลิ่งพังนะครับทุกท่านอันนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับเดี๋ยวครูรัฐไปจอดตรงนั้นเดี๋ยวจะลงไปถ่ายแม่น้ำมูลให้ FC ได้รู้ ว่าตรงนี้คือแม่น้ำมูลนะ จอดใต้ร่มไผ่ก็ได้เดินไปอีก
ก็คุณก็ลงที่ไหน
เราลงมาจากรถแล้วนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นตลิ่งแม่น้ำมูลนะครับทุกท่าน ไม่บอกว่าอยู่ไหนให้ทุกท่านลองเสาะหาเองดูนะครับ ที่นี่ที่ไหน <laughs> ลองถามกัน นะครับ อันนี้คือแม่น้ำมูลนะครับทุกท่านแม่น้ำมูล ฝั่งนู้นก็คือเขื่อนกันตลิ่งกันตลิ่งเซาะ กันเซาะตลิ่งอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมวิวแม่น้ำนะครับ อันนี้เรามาอยู่บนโป๊ะจอดเรือนะครับเป็นแม่น้ำมูลนะครับลมเย็นๆเลยนะครับทุกท่าน ให้ดูวิวนะครับ วิวแม่น้ำมูลนะตรงจุดนี้ ริมตลิ่งแม่น้ำก็จะเป็น ปลูกพืชผักนะครับทุกท่าน ครับก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาอยู่กันแบบไหนนะครับที่นี่ที่ไหน เราไม่บอกนะครับ ให้ทุกท่านเดาเอาเองนะครับทุกท่าน
นี่บ้านที่เขาอยู่เขาหนีน้ำเลยเนี่ยบ้านหนีน้ำเลยนะ
นะครับเป็นบ้านบนเรือเป็นบ้านหนีน้ำนะครับทุกท่าน บ้านหนีน้ำ เพราะน้ำท่วมตลอดนะครับทุกท่าน นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็โอ้ร่มรื่นเนาะคุณรัตเนาะ
ร่มรื่นร่มรื่นน่าอยู่
ที่จริงก็น่าเข้ามา ชม
ป่ากล้วยก็
นี่ครับ
คือต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม
ต้นไม้เขาเขียวชอุ่มมากเลยดู
เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะ
เป็นใช้ออร์แกนิกนะครับเป็นปุ๋ยหมัก ไม่ได้ใช้เคมีส่วนใหญ่ เรียกว่าเคมีไม่รับอะเนาะ สารเคมีเขาไม่รับหาที่จอดอะไรนะ
นี่จะเข้าไปดูตรงนี้
เข้าไปก็ได้เดี๋ยวเข้าไปนี้ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปเอาไป
ไม่ได้ไปกลับมาแล้วกลับมาเราจะเข้า
กลับมาเราไปจอดตรงนั้นเนาะ ไปเดี๋ยวนะ ทำดีนะ ทำดี
นี่ไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก
ทำดีมาก
ๆมาก็จะถ่ายฝั่งนี้ขากลับมาก็ถ่ายตรงนี้
ๆนี่ เนี่ยครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ ชอบตรงนี้ชอบที่เขาอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่แบบ ออร์แกนิกอยู่กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติ จริงๆชอบตรงนี้
สวนทำกิน
นะครับมีสวนมีพืชสวนพืชไร่นะครับ
มีอะไรก็กินแค่นั้นมีแค่นี้ก็กินแค่นี้
ใช่
ดูสิ พริก
พริก
มะเขือ
มะเขือ เดี๋ยวจะจอดจะซูมบ้านหนีน้ำให้ดู นี่ครับเป็นบ้านบนเรือนะครับ เพราะว่าน้ำท่วม น่าจะแทบทุกปีเลยนะครับปีที่น้ำหลาก
รู้แบบนั้นยิ่งสูงสูง
ใช่ส่วนใหญ่ก็เขาจะสร้างบ้าน
บ้านอยู่บนเรือ
สูงๆหนีน้ำไว้นะครับบนเรือ เดี๋ยวขากลับเราก็ถ่ายอีกฝั่งเนาะ อันนี้เป็นฝั่งทางซ้ายมือ ของการเดินรถ
นี่บ้านบนเรือดูสิซูมดูสิ
เนาะ เดี๋ยวจะซูมบ้าน บนเรือให้ดูอีกรอบนึงนะครับเป็นอีกหลังหนึ่งใช่น้ำมาเขาก็ไม่กลัวเขาอยู่บนที่สูงนะ
เรียกว่าน้ำมาเนี่ยเขาไม่กลัวเลยเขาอยู่
อ่ะเดินหน้า
ลม
มันเป็นสถานีที่ Amazing อยู่นะคุณรัตเนาะ
โอ้ย
Amazing นะ
หาได้ยาก
Amazing อยู่ Amazing
เราไม่เอาทางนั้นก่อน เป็นในที่ขับรถมา
ครูรัตหาที่กลับรถไปที่เดิมนะ
บ้านบนเรือมันเป็นแบบนี้ตัวบ้านบนเรือ
หาที่กลับรถแล้วก็ไป
นี่นะ
เราจะได้เก็บภาพไงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
เข้าใจอยู่ อย่าดูบ้านบนเรือ
ให้ดูบ้านบนเรือใกล้ๆเลยครับทุกท่าน โอ้ Amazing เลย Amazing มากๆเลยนะ
นี่บ้านบนเรือนี่
นี่โอ้โหเนาะ มันดู Amazing จริงๆคุณเอ้ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เรียกว่าเขาขุดน้ำล้อมรอบพื้นที่ที่ชุมชนที่เขาอยู่เลยเห็นไหม มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเลยนี่เห็นไหม
อืมใช่
ข้างด้านข้างนี้ก็จะเป็นน้ำ
อืม
มันไปไม่ได้
เดินหน้าเดินหน้าแล้วโยกอีกที พอ
ทำไมไปไม่ได้ มันติดอะไร
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ฝั่งหนึ่ง เขาจะล้อมรอบด้วยน้ำจริงๆ
ช้าๆก็ได้ภาพมันจะได้ชัดๆ
อุดมสมบูรณ์มากเลยชอบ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  แบบนี้
เข้ามาแล้วรู้สึกร่มรื่นเนาะ
ใช่
ร่มรื่นมาก ก็แต่งสวยนะเนี่ยแต่งพื้นที่สวยเนาะหินพวกนี้น่าจะยกมานะ ไม่น่าเป็นธรรมชาติหรอก น่าจะยกมาแต่ง ชมไปเรื่อยๆเนาะคุณรันเนาะ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งขาเข้ามันจะเป็นสวนนะครับฝั่ง ขาออกจะเป็นบ่อน้ำน่าจะประมาณว่า
คือถนนน่ะมัน
บ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่า มีปลาหรือเปล่า
ถนนเขานั่นฝั่งหนึ่งจะเป็นปลูกพืชฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำ
อืม
เป็นคลองน้ำเลยสองฝั่ง
ของ
ฝั่งด้านหนึ่งจะเป็นปลูกพืช
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยภาพมันจะได้ชัด
ฝั่งด้านหนึ่งจะเป็น
ช้านิดนึงช้านิดนึงนี่เนี่ยตรงนี้น่าดูเนี่ยช้านิดนึง
น้ำ
นี่โอ้เขาแต่งนะเนี่ยไม่น่าจะหินธรรมชาติหรือเปล่า
ตกแต่ง
เนาะตกแต่งเนาะ
เขตน้ำลึกด้วย
นะครับ โอ้ Amazing Amazing นะครับ เหมือนจะไม่ให้เล่นน้ำตรงนี้เนาะ
อืม เลี้ยงปลามั้ง
อันนี้จะว่าดูไปแล้ว เป็นที่พักนะ
เป็นเรือนรับรอง
เป็นเรือนรับรองเนาะ
แขกคนสำคัญมามั้ง
ใช่เป็นที่พัก
หรือเป็นที่เข้าประชุมอย่างนี้ หรือเป็นที่ พระฉันเพลอะไรอย่างนี้ฉัน
อ๋อ
อาหารเช้าเพราะว่าตรงมุมนั้นก็เขียนว่าวันจันทร์พระไม่บิณฑบาต
นี่โอ้โหดูเขาทำสวยนะเนี่ยมีสะพานเดินข้ามแบบเท่
ข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป
ข้ามไปฝั่งนู้น็
นน้ำตกใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ
นี่ เห็นไหมนี่พระงดบิณฑบาต วันจันทร์ แสดงว่าตรงนี้ตอนเช้าว่าอาจจะ ฉันอย่างนี้